ทำไมนะคะถึงเลือกลิซ่า blackpink ค่ะ เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะคะของงานแฟชั่น Andam Awards นะคะ ซึ่งก็เป็นงานที่ทรงเกียรติค่ะในวงการแฟชั่นของฝรั่งเศสซะด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่เป็นการร่วมทุนค่ะ ระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็องค์กรแฟชั่น Defy Mode นะคะ เพื่อช่วยคัดเลือกผู้ชนะรางวัลแฟชั่นฝรั่งเศส อันทรงเกียรติคนต่อไปด้วยนะคะ อืม นั่นน่ะสิ ทำไมถึงเลือกน้องลิซ่านะ เพราะว่าเธอนะคะก็เป็นไอดอล K-pop คนแรกซะด้วยนะคะ ที่ได้รับเกียรตินี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าลิซ่าค่ะ เธอเคยไปร่วมงานนะคะแฟชั่นของฝรั่งเศสนะ จนได้รับฉายาค่ะว่าเป็นแฟชั่นไอคอนแห่งยุคมาแล้วนะคะ แถมเธอเองค่ะก็เป็นเจ้าแม่โซเอาอีกต่างหากนะคะ แต่นอกเหนือจาก สอง เหตุผลนี้นะคะ คนที่เลือกค่ะกรรมการเข้ามานะคะ นั่นก็คือ CEO ของ Balenciaga ค่ะ ก็คือคุณเซดริกชาบิตนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นประธานกรรมการในปีนี้อีกด้วยค่ะ ก็ตามบทความนะคะที่เขาบอกค่ะว่าเขานะคะต้องการความหลากหลายค่ะ แล้วก็ต้องการให้มันเป็น international มากขึ้นนะคะ ในคณะกรรมการค่ะ ซึ่งก็จะได้นะคะทำให้งานนี้ได้รับความสนใจนะคะจากแฟนๆมากขึ้นด้วยนะคะ แถมเงินรางวัลในปีนี้ค่ะ ก็ทุ่มเพิ่มขึ้นนะ จากตอนแรกเนี่ย สองจุดห้า แสนยูโรนะคะ แต่ปีนี้ค่ะเพิ่มเป็น สามแสน ยูโรนะคะ ซึ่งก็คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบ สิบเอ็ด ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะ ว้าว เยอะมากๆค่ะ เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แถมมีสายตาที่แหลมคมอีกต่างหากค่ะ และเหนืออื่นใดนะคะ Balenciaga เองนะ ก็เป็นสปอนเซอร์นะคะ ส่งกระเป๋าเนี่ยมาจีบลูกสาวเราเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ เห็นหลายหนแล้วนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ตั้งแต่กระเป๋าคิตตี้ใบนี้นะคะ ที่เคยส่งมาให้น้องลิซ่าค่ะ รวมถึงนะคะ กระเป๋าที่ทำขึ้นพิเศษนะคะ ที่เขียนชื่อของน้องลิซ่าไว้บนกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ก็เคยส่งมาด้วยนะคะ แถมเจ้าตัวค่ะ ก็ยังกดติดตามนะคะ ไอ จี ของน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ ว้าว ปลื้มปริ่มค่ะ สงสัยนะคะ จะเล็งน้องลิซ่ามานานแล้วนะคะเนี่ย ดีใจจริงๆค่ะ ที่น้องลิซ่านะคะ มีข่าวดีข่าวนี้นะคะ ได้ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกับเขาด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าปังมากๆเลยนะ อ่ะ แอดก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ เขาก็กดติดตาม ไอ จี ของน้องด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า